ส่วนข้า คือ Coin New Moon ข่าวลือของ Microsoft กับ Shiba จะมาบรรจบกันหรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ Microsoft กับ SHIBA INU ณขณะนี้เป็นข่าวลือกันอยู่ ผมต้องบอกว่าข่าวลือนะครับ และถ้าเกิดเป็นจริงเนี่ย ราคาของ Shiba เนี่ยจะไปถึง หนึ่ง บาทอย่างง่ายดายเลย เพราะว่าทุกคนรอกาวกันนะ เรื่องของ GameFi ปลายปีนี้นะครับ ที่ SHIBA INU จะทำ Metaverse ที่เป็น GameFi กับบริษัทเกมยักษ์ใหญ่นะครับ ที่พัฒนาเกมยักษ์ใหญ่อย่างออสเตรเลีย ก็ได้พูดกันไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เอ่อเรื่องของ Microsoft กับ Shiba ยังไม่ได้เป็นการ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการโพสต์บน Twitter นะครับ ฉะนั้น Shiba Army นะครับ เขาก็ออกมากล่าวกันว่า คุณจะรู้สึกเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษ ถ้าเกิดคุณได้ทางชิบะเนี่ยจะมีการร่วมมือกับ Microsoft นะครับ Microsoft ต้องถามว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่จะร่วมมือกับชิบะนะครับ ผมบอกให้คะแนนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาแหละนะครับ Microsoft เนี่ยเป็นมิตรต่อ Bitcoin นะครับ เข้ามาวงการตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เลย ฉะนั้นตอนนี้ Microsoft นะครับ มีกลยุทธ์นะครับ ที่จะพัฒนาเขาเรียกว่าเว็บสามนะครับ ตามการประกาศสมัครงานที่เผยแพร่ในต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ Microsoft จะซื้อบริษัทวิดีโอเกม Activision Blizzard นะครับ ในราคาประมาณ หกสิบแปดจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ เพื่อโจมตี Metaverse ที่ ที่ ที่เป็นรูปแบบเก่านะครับ ฉะนั้น Microsoft จะพัฒนา Metaverse ของตัวเองขึ้นมานั่นเอง คือเว็บสามในระบบของเว็บสาม ฉะนั้นปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ชิบะอินโนได้ร่วมมือกับเดวิดวอล์กอดีตประธานของ Activision Blizzard นะครับ ตามรายงานของ U-Today นะครับ เขาบอกเลยนะว่าอันนี้เป็นข่าวดีของชิบะอินุมากๆนะครับ เนื่องจากว่าในตัวระบบเนี่ยมันก็มีหลายสกุลเงิน และสกุลเงินที่เข้าไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในระบบของพวก Metaverse หรือ DApp ต่างๆ คือ Lash นะครับ ฉะนั้น Lash เนี่ยราคาพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลย เนื่องจากว่าการประกาศตรงนี้มานะครับ และอันนี้เป็นเหตุที่วาฬเนี่ยกำลังไล่ช้อนอยู่ตอนนี้นะครับ เหลือแต่รอดูว่าตลาดจะกลับมาหรือเปล่า ฉะนั้นเราก็ต้องไปนั่งลุ้นเหมือนกันนะครับว่าตลาดของ ของคริปโตมันจะมีแนวโน้มกลับมาได้หรือไม่นะครับ และเป็นอย่างไรต่อไป แต่ผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องกลับมานะครับ และมันจะเกิดการกลับมาอย่างรุนแรงนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมดูแนวโน้มนะครับ แรงซื้อของของเหรียญใหญ่ของ Bitcoin ในรายวันเนี่ยยังยังมีการซื้อดีอยู่ แต่ในรายชั่วโมงเนี่ยยังติดลบนะครับ แต่ผมก็หวังนะว่าเหรียญเล็กๆเนี่ย โดยเฉพาะนักวิเคราะห์เขาบอกเหรียญเล็กๆพวกแอลคอยเนี่ยมีโอกาสกลับตัวมาและเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ หลังจากผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไป ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไร สามารถที่จะติดตามช่องของเราได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่มนะครับ และ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม SHIBA INU ด้วย สามารถทักเข้ามานะครับใน Line ได้นะครับ ใน Line อ่าในเพจได้นะครับ เราจะส่งรายละเอียดทั้งลิงก์นะครับ แล้ว คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ เพื่อจะสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลและพูดคุยด้วยกันได้ และผมมีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Starnet นะครับ เหรียญ Starnet เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ค้ำประกันโดยชิบะ ฉะนั้นราคาจะมีความใกล้เคียงกับชิบะเลยคือหยุดที่ศูนย์สี่ตัว แต่น่าจะราคาไปไกลกว่าเพราะไม่มีวาฬกดนะครับ อยู่ที่ แปดพัน กว่าดอลลาร์หรือ หกพัน กว่าดอลลาร์ ฉะนั้นเหรียญนี้นะครับมีจุดดีนะ หลักๆนะครับ คือธุรกิจที่มี backup ของเหรียญเนี้ยเบื้องหลังนะครับ ฉะนั้นธุรกิจที่ backup นะ มีทั้ง อีคอมเมิร์ซนะครับ แล้วก็ตู้กด น้ำอัดลม ตู้กดขนมนะครับ ตามห้างต่างๆนะครับ ที่เป็นตู้สวยๆนะ แล้วก็อุปทานมีหมื่นล้านล้านเหรียญ การเผามีทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และใครอยากจะซื้อเหรียญนี้นะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้ทักไปที่เพจเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดการเข้ากลุ่มมาให้ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากทุกท่านนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะใน Line กลุ่มเนี่ยมันจะช่วยท่านในการลงทุนนะครับ เพราะว่าใน Line กลุ่มเนี่ยก็สามารถเข้าไปพูดคุยด้วยกันได้ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ